สิ่งที่คนยังไม่เข้าใจเรื่องการออกแบบอาคารก็คือการป้องกันแดด แล้วก็การส่งเสริมลมธรรมชาติในอาคาร รองศาสตราจารย์ดอกเตอร์ภัทรนันท์ ภัคนนท์ เรียกว่าอาจารย์มดก็ได้ค่ะ สภาวะน่าสบายก็คือสภาวะทางจิตใจที่เรารู้สึกพึงพอใจกับสภาพทางความร้อนรอบตัวเรา ไม่รู้สึกร้อนหรือว่าหนาวจนเกินไป เกิดจากการรับรังสีความร้อนจากดวงอาทิตย์นะคะ ก็คือแดด แล้วก็ไม่สามารถที่จะระบายอากาศหรือว่าความร้อนเนี่ยค่ะออกได้จากอาคาร เพื่อที่เราจะได้เข้าใจทิศทางของแดดนะคะ เราสามารถที่จะรู้จักการโคจรของดวงอาทิตย์ตามช่วงเวลาต่างๆในแต่ละวัน แล้วก็ตลอดทั้งปี เพื่อที่เราจะสามารถป้องกันแดดตามทิศตามองศาของมุมแดดได้ คือการทำความเย็นเพื่อให้เกิดความสบาย ก็จะเป็นการระบายอากาศประเภทหนึ่งค่ะ ที่คำนึงถึงการเร่งการระเหยเหงื่อของเรา ทำให้เราเกิดความรู้สึกสบายมากขึ้น เราจะได้รู้เรื่องของการพึ่งพาระบบธรรมชาตินะคะ ในการตั้งแต่การวางผังอาคารให้สัมพันธ์กับทิศทางของแดดและลม เพื่อที่จะช่วยให้เราสามารถป้องกันความร้อนได้อย่างถูกต้อง แล้วก็ส่งเสริมลมในอาคารนะคะ ก็จะเป็นการประหยัดพลังงาน แล้วก็สร้างสภาวะน่าสบายให้กับผู้อยู่อาศัยค่ะ เราจะได้เรียน Sun Path Diagram หรือว่าผังโคจรของดวงอาทิตย์ เพื่อช่วยให้เราเข้าใจทิศทางการโคจรของดวงอาทิตย์ รู้จักมุมของแดดในแต่ละช่วงเวลาของวัน แล้วก็ตลอดทั้งปี ทำให้เราสามารถออกแบบแผงบังแดดสำหรับช่องเปิดในแต่ละด้านของอาคารได้อย่างถูกต้องนะคะ ถ้าคุณเป็นเจ้าของหรือทีมที่เกี่ยวข้องกับอาคาร คุณจะต้องไม่พลาดคอร์สนี้นะคะ
ถ้าคุณต้องการรู้เรื่องแสงและลมอย่างเข้าใจจริงๆ ห้ามพลาดคอร์สนี้นะครับ